ทริปนี้เรามาลุยกันแถวเส้นเลียบคลองประปานะครับ วันนี้เราใช้เหยื่อของเพจเราเองนะ หนอนยาง Thundertail ครับผม เล่นแบบ texasrig เหมือนเดิมครับ ด้วยตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งแล้วก็ทังสเตน สามจุดห้ากรัม จะได้ผลยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
หืมกัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้วเหยื่อตกปุ๊บกัดเลย ตัวเล็กนะ อืม เล็กก็หนึ่งแต้ม อ่า โอเค โอเคครับ ช่อนน้อยหนึ่งแต้มครับผม กัดหนอนยาง Thundertail นะ ช่อนสายวัยรุ่นนะ ป้า เดินต่อครับ โซนนี้ก็เน้นเลาะตลิ่งนะ เป็นพวกช่อนป๊อก ไม่ติด อุ้ยกัด กัดแล้วครับ กัดแล้วนอนขบอยู่นิ่ง วัดเลยอ่า อ่า ไซส์ดีขึ้นมาหน่อย ยูชุบ โอเค เห็นแต้มครับ กับเหยื่อยาง Thundertail นี่ เต็ม ติดโคนลิ้นเลยนะแบบนี้ไม่หลุดแน่นอนครับ ไซส์สวยอยู่นะ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ไป มา โอ้โห นกอยู่ขนาดนี้ จะใช้สูตรมีนกต้องมีปลาได้ไหมเนี่ย ต้องลอง อืมกัดครับ โอ้ มีนกต้องมีปลาจริงๆ วัดเลยแล้วกัน <laughs> อืม แต้มครับ กับหนอนยาง Thundertail สีชมพู ด้วยสูตรมีนกต้องมีปลาเหมือนเดิม กีนกกระยางมาเกาะตรงนี้นะ ปล่อยไปครับ เปลี่ยนทรงเหยื่อครับ เดี๋ยวมาใช้เป็นลิปลอยแฟลชเชอร์แทนครับ เหมือนจะตัวไม่ใหญ่นะ เปลี่ยนเปลี่ยนลองเปลี่ยนทรงดู มันสามรอบแล้ว อุ้ยกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว อ่ะหมกขบขบเหยื่ออยู่ตรงนั้นนะ ตัวไม่ใหญ่ครับเนี่ย อืม เฮ้ย ไซส์ดีนี่หว่า โอเค ตัวนี้ได้จากเหยื่อลิปลอยแฟชเชอร์ครับ เออ ไซส์ดีอย่างเดิมนะ ได้จากเหยื่อลิปลอยแฟชเชอร์ มาถ่ายรูปเสร็จแล้ว ปล่อยกับป้าย มา คิดว่ามันมีอีกไหม ต้องลอง มันต้องลอง มันต้องลอง เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว กัดอีกแล้ว อ๋อคาย แต่ตัวเล็กๆนะ เนี่ย ไอตอนกัดเหยื่อผมนะตัวเล็กๆนะ พอผมเปลี่ยนเหยื่อคนอื่นมาใช้นี่ ตัวใหญ่กัดนะมันยังไงวะ อืม เอาอีกแล้ว กัดอีกแล้ว วัดแม่งเลย อ๋อ โอเค มาดิ หลุม หลุมเดียวสามตัว โอ้ตกเป็นปลาบ่อเลยวันนี้ อีกหนึ่งแต้ม กับเหยื่อเหยื่อยางทันเดอร์เทลครับ อืม ใส่ดีเหมือนกัน อ่า ปล่อยเหมือนเดิมครับ